ผมเลิกงานมาผมกำลังขนของลงจากตึก
ครับ ครับ
ขนของจากรถอะลงเข้าในตึก
อ่าครับ
แล้วทีเนี้ยไอ้คู่กรณีผมนะชื่อต้อมเนี่ย
ครับ
มันมารับลูกมัน
ครับ
ผมกำลังยกอะจะเดินข้ามถนน
ครับ
มันโบรถมามันเฉี่ยวขาผมแต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะผมก็หันไปมองเฉย
อ่าครับ ครับ
พอหันไปมองปุ๊บมันก็จอดรถลงลงรถมามึงไปมองหน้ากูทำไม
ครับ
อ่าทีเนี้ยพอแบบผมจะเดินเข้าไปหา
ครับ
พอตัวเนี้ยคนเนี้ยคนที่บาดเจ็บมาเนี่ย
พ่อพ่อเขาใช่ไหมอ่า
ใช่ ผมอะถือไม้อยู่ท่อนหนึ่ง
อ่า
อ่าแต่เนี้ยเขาคิดว่าผมจะไปลุมลูกเขา
ครับ
ผมอะบอกว่ามึงไปซะกูไม่ใช่นักเลงกูไม่อยากมีเรื่องมึงไปซะ
อ่า ครับ
และตัวเขาอะถือมีด
ครับ
จะมาฟันพ่อผมคู่กรณีที่เจ็บหนักสุด
กลับรถปุ๊บพอตรงมาอย่างนี้ใช่ไหมไอ้นั่นเขาก็ถือของอะไรอยู่ก็ไม่รู้ล่ะตอนนี้ลูกชายแบบมันมันขับมาแล้วเฉี่ยวเขาอ่ะเออ
แต่ยังไม่ได้เฉี่ยวใช่ไหม
ไม่ได้เฉี่ยวไอ้นั่นเขาก็มองหน้าหันมองหน้าปุ๊บ
อ่า อ่า
แล้วลูกชายมันก็บอกโหมันก็เลยด่ามองไปเนี่ยโทษนะมันก็ด่าว่ามองไปมันเรื่องมันก็เถียงไปเถียงกันมาแล้วนี่ก็สี่คนเลยสี่คนกูเข้าไปหามันคนเดียวอ่ะ
อ่า เออ
ใช่ไหมเพราะเราเราอยู่เราเราอยู่ข้างในอ่ะเราอยู่อยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็วิ่งเข้าไปเอามีดออกมาเนี่ยมาช่วยลูกเราอ่ะ
ไปดูที่สมุทรปราการหน่อย เรื่องนี้บานปลายค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากผู้ชายคนหนึ่งหันไปมองหน้าอีกฝั่งหนึ่ง ตอบกลับมาเรื่องของการให้กล้วย แล้วสุดท้ายตะลุมบอลกัน กลายเป็นว่ามีกองเลือดอยู่หน้าหอพัก แล้วเจ้าหน้าที่ไปเจอว่ามีคนเจ็บในเหตุการณ์นี้สี่รายด้วยกัน เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าได้รับแจ้งนะคะ ช่วงประมาณทุ่มเศษๆว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ภายในซอยอุดมเดชอยู่แถวแถวสมุทรปราการตามไปก็เลยเห็นว่ามีร่องรอยคนถูกทำร้ายนะคะ อยู่บริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่งค่ะ ไปเจอว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ได้รับบาดเจ็บมีอยู่สองคน แต่หามส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้อีกสองคน รวมแล้วมีคนเจ็บสี่คนนะคะ ถามว่าเจอไหมว่าใครเป็นต้นตอใครเป็นต้นเรื่อง เจอคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าคุณสราวุธ คุณสราวุธบอกผมเนี่ยแหละ เริ่มเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ คือมันเป็นจุดเกิดเหตุจากการที่เขาเนี่ยกำลังหิ้วของขึ้นตึก แต่ระหว่างนั้นดันไปเจอคนนึงในต้อมค่ะในต้อมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเกือบเฉี่ยว เขาเนี่ยบอกว่าเขาหันไปมองหน้า จากนั้นฝั่งของต้อมให้กล้วยเลย มองหน้าหาอะไร
อ้าว
จากนั้นตะลุมบอลเลยค่ะ ฟังเสียงค่ะ
พอหันไปมอง
เลยครับ
ผมมาเลิกงานมา
ครับเลิกงานมา
ผมพักอยู่ตึกนั้นใช่ไหมผมเลิกงานมาผมกำลังขนของลงจากตึก
ครับ ครับ
ขนของจากรถอะลงเข้าในตึก
อ่าครับ
แล้วทีเนี้ยไอ้คู่กรณีผมนะชื่อต้อมเนี่ย
ครับ
มันมารับลูกมัน
ครับ
ผมกำลังยกอะจะเดินข้ามถนนมันโบรถมามันเฉี่ยวขาผม
ครับ เป็นรถอะไรครับ
เอ่อมอไซค์
อ๋อมอไซค์เนาะ
พี ซี เอ็กซ์
แล้วโดนโดนไหมพี่ เกือบโดน
เกือบโดนแต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะผมก็หันไปมองเฉย
อ่าครับ ครับ
พอหันไปมองปุ๊บมันก็จอดรถลงลงรถมามึงไปมองหน้ากูทำไม
ครับ
อ่า ทีเนี้ยพอแบบผมจะเดินเข้าไปหา
ครับ
พอตัวเนี้ยคนเนี้ยคนที่บาดเจ็บมาเนี่ย
พ่อพ่อเขาใช่ไหมอ่า
ใช่ ผมอะถือไม้อยู่ท่อนหนึ่ง
อ่า
อ่าแต่ทีเนี้ยเขาคิดว่าผมจะไปลุมลูกเขา
ครับ
ผมอะบอกว่ามึงไปซะกูไม่ใช่นักเลงกูไม่อยากมีเรื่องมึงไปซะ
อ่า ครับ
และตัวเขาอะถือมีด
ครับ
จะมาฟันพ่อผมคู่กรณีที่เจ็บหนักสุด
อ๋อพ่อพี่โดนฟันตรงไหนบ้างครับ
เป็นพ่อเพื่อนพี่นับถือกัน
ที่ที่เอามานี่เจ็บตรงไหนกันบ้าง
โดนฟันที่ปากฉีก
เยอะไหม
ฉีกฉีกกันเนี่ยเลยพี่
อ๋อ
อืม
พ่อเพื่อนเจ็บเลย
ค่ะ
อ๋อ นี่แปลว่าวัยรุ่นกับวัยรุ่น แล้วก็มีพ่อกับพ่อ
ใช่
มา
เข้ามาตะลุมบอนกันด้วย
มาอีกรุ่นพ่ออีก
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
พ่อเลยร่วมวงในการชุลมุนตรงนั้นเลย คนเป็นพ่อคือสมพงษ์ค่ะ เป็นพ่อของนายต้อมคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บอกว่าคือลูกชายของตนน่ะ คือเหมือนจังหวะกลับรถ แล้วคู่กรณีเข้าใจว่ารถจะไปเฉี่ยวเขา แต่จริงๆเนี่ยคือยังไม่โดน แล้วก็เลยหันมามองหน้ากัน ลูกชายของตนเองเนี่ยก็เลยเหมือนพูดด่าถึงบุพการีฝั่งนั้นไป ฝั่งนั้นก็เลยโมโหว่า เอ้ย ทำไมต้องด่ากันแรงขนาดนี้ ก็กรูกันเข้ามา มาทำร้ายร่างกายลูกชายตน ตอนนั้นตนเองเนี่ยเลยไปเอามีดออกมา จะเอามาช่วยลูกชาย ส่วนลูกชายเองพอออกจากวงชุลมุนได้ ก็ไปเอามีดมาเช่นเดียวกัน กรูกันเข้าไปหาคู่กรณี แต่ว่าคู่กรณีเขามีหลายคน เขาก็ไล่ตีกลับมา แล้วอยู่ๆมันมีผู้ชายคนนึงอ่ะจะเอามีดมาไล่ฟันตนเอง ตนเองก็เลยฟันกลับ ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่โดนเนี่ยมันตรงด้ามมีดหรือว่าตรงที่เป็นส่วนของมีคม ลองฟังจากสมพงษ์ค่ะ
รถมันจอดอยู่อย่างนี้แล้วมันก็มันก็กลับรถ
ครับ
กลับรถปุ๊บมาตรงมาอย่างนี้ใช่ไหมไอ้นั่นเขาก็ถือของอะไรอยู่ก็ไม่รู้ล่ะ
อ่า
ถือของอยู่
ครับ
ตอนนี้ลูกชายแบบมันมันขับมาแล้วแบบแบบไม่เหมือนจะจะไปเหยียบเขาอ่ะจะไปอะไรเงี้ยจะไปเฉี่ยวเขาอ่ะเออ
แต่ยังไม่ได้เฉี่ยวใช่ไหม
ไม่ได้เฉี่ยวไอ้นั่นเขาก็มองหน้าหันมองหน้าปุ๊บ
อ่า อ่า
แล้วลูกชายมันก็โมโห มันก็เลยด่ามองไปเงี้ยโทษนะ
อ่า
มันก็ด่าว่ามองไป
ทางคนที่ถูกแทงใช่ไหม
ไอ้คนคนที่ที่ถูกฟันที่
อ่า
มือลูกชายผมอะ
อ่า
แล้วก็มันเรียกมันก็เถียงไปเถียงกันมา ไอ้นั่นมันก็ลูกชายผมก็ อะไร พ่อมึงอะเอ่ยพ่ออ่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ไอ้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 คน
เกิดจากเรื่องมองหน้านี่แหละแล้วฝั่งโดนมองหน้าบอกกล้วยไงให้ของลับไปเท่านั้นแหละมันก็เลยกลายเป็นเรื่องตะลุมบอลกันสุดท้ายตำรวจก็เข้าไปสอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วเดี๋ยวเชิญคนที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้
ค่ะ
อืม
ข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งเพราะเห็นบอกว่ามันมีประเด็นเก่า
อื
อืม
ว่าสองฝ่าย
ม
ครับ
เนี้ยเขาไม่ถูกกัน
เนาะ เพราะว่าถ้าฟังแล้วมัน
อ๋อ
มันน่าจะอะลุ่มอล่วยกันได้นะ จังหวะเหมือนอะกลับรถ
อืม
แต่มันยังไม่ได้โดนไม่ได้ชนน่ะ
ไม่ แต่นี่ใช้ชีวิตอยู่ยากจริง ๆ นะ <chuckles>
ค่ะ